ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลพบุรีโพสท์ทีวี พี เค News ทีวีออนไลน์นะครับได้เดินทางมาที่ วังนาคราชของท่านอาจารย์แห้วนะ
ครับ
วันนี้ก็ได้มี การบวงสรวงนะสำหรับพิธีการบวงสรวงนั้นหรือว่าในงานภายในงานนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวท่านพบกับท่านธงชัยนะครับท่านเป็น อ่าเป็นทีมงานของอาจารย์แห้วหรือเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์แห้วนั่นเองครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับครับผม ธงชัยนิติคุณนะฮะ เป็นคณะทำงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขาพญาเดินโต อำเภอพัฒนาคมจังหวัดลพบุรีแล้วก็เป็นนายกก่อตั้งสโมสรโรตารี่ราชพฤกษ์กรุงเทพแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาศาสตราจารย์ดรมนิตเอื้อทวีกุล ประธานจัดงานฉลองศิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีในรัชกาลที่ เก้า วันนี้เป็นเป็นพิธีบวงสรวงเบิกพระเนตร พระยูไลซึ่งมีเป็นวิหารนะฮะวิหารพระยูไล ในพื้นที่เจ็ดไร่สามชั้นนะก็ทำพิธีอย่าง ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ ช่วงเย็นมีพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลถวายแด่พระพันปีหลวงก็นำข้าวสารมาแจกประชาชนเป็นจำนวนจำนวนมากครับ
แล้วก็มีมีอะไรอย่างนั้นรู้สึกจะมีเทศนะเทศมหาชาติหรืออะไร
อ๋อมีแล้วก็มีเทศมหาชาติ
ครับ
กันพระเวสสันดรฮะก็ก็เป็นที่สนุกสนานเทศแบบ แบบแบบสมัยใหม่ครับ
อ๋อแล้วประชาชนมาเป็นไงมากมายไหมหรือว่า
มากมายฮะเป็นจำนวนนับพันน่ะแต่ผมนับไม่ถ้วน
โอ
เกินก้ว่าพันน่ะไม่รู้กี่พันเยอะเยอะมากวันนี้
อันนี้ด้วยบารมีด้วยนะ
ครับก็
อืม
ชาวบ้านพอรู้เข้าก็อยากมาชม
โอ้
แล้วก็มารับ ข้าวมงคลจากอาจารย์
ท่านพอจะทราบไหมว่าเขาจัดทุกปีไหมท่านจัดทุกปีไหม
คือปกติเนี่ยเขาจะทำพิธีที่สิบธันวาคม
ครับ
เพราะว่าเป็นวันเจ้าพ่อกวนอูแต่เนื่องจาก
อ๋อ
มีงานพระบรมศพพระพันปีหลวงก็เลยเป็นปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันที่สองถึงเก้า
โอ้
พรุ่งนี้อีกอีกหนึ่งวันก็มีทำบุญนะวันที่สิบทำบุญไม่มีกิจกรรมแห่เจ้าครับ
โอ้ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับ
อาจารย์แห้วหมอดูเทวดาจัดพิธีบวงสรวงปฐมฤกษ์เปิดดวงตาพระยูไลองค์ใหญ่ที่สุดในโลก อัศจรรย์พระอาทิตย์ทรงกฎกลางพิธีปาฏิหาริย์มีสายฝนโปรยปรายเหมือนน้ำมนต์มาพรมจากสวรรค์อาจารย์แห้วหมอดูเทวดาจัดพิธีศักดิ์สิทธิ์เทวดาองค์เทพเสด็จลงมาจากสวรรค์เกิดปาฏิหาริย์พระอาทิตย์ทรงกรดเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาทีสิบเก้าวินาทีในวันอังคารที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์แห้วหมอดูเทวดาพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์และชาวบ้านได้ทำพิธีปฐมฤกษ์เปิดดวงตาพระยูไลองค์ใหญ่ที่สุดในโลกโดยใช้งบก่อสร้าง แปดร้อย ล้านหน้าตัก สิบเก้า เมตรบนอาคารปฏิบัติธรรมชั้นสามณศาลเจ้าพ่อนาคราชจังหวัดนครสวรรค์ตำบลจันเสนจังหวัดนครสวรรค์โดยมีประชาชนเข้าร่วมพิธีอย่างคับคั่งในพิธีได้มีพราหมณ์พร้อมด้วยอาจารย์แห้วหมอดูเทวดาเป็นเจ้าพิธีส่วนการประกอบพิธีบวงสรวงมีการตั้งโต๊ะเครื่องเซ่นไหว้อาหารหวานคาวผลไม้หมากพลูสิ่งของมงคลเก้าชนิดเพื่อความเป็นสิริมงคล ตามความเชื่อในพิธีโบราณบริเวณวิหารยูไลศาลเจ้าพ่อนาคราชจังหวัดนครสวรรค์อย่างไรก็ตามระหว่างการประกอบพิธีเกิดเหตุการณ์ทางธรรมชาติแปลกประหลาดโดยบนท้องฟ้าเหนือศาลเจ้าพ่อนาคราชจังหวัดนครสวรรค์ได้เกิดพระอาทิตย์ทรงกรดและแสงแดดสาดส่องสว่างไสวอยู่บนท้องฟ้าโดยมีคลื่นก้อนเมฆล่องลอยกระจายปกคลุมรอบบริเวณภายในพิธีบริเวณศาลเจ้าพ่อนาคราชมีเสียงเปล่งดังว่าสาธุสาธุสาธุในบริเวณพิธีโดยมีประชาชนเข้าร่วมพิธีกันอย่างคับคั่งสร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่มาร่วมงานสมโภชเบิกเนตรเปิดดวงตาพระยูไลนอกจากนั้นทางอาจารย์แห้วหมอดูเทวดาทำพิธีอธิษฐานจิตผ้ายันกันภัยเพื่อมอบให้กับทหารชายแดนอาจารย์แห้วท่านชอบทำบุญสะสมบุญซึ่งก่อนหน้านี้ได้สร้างโบสถ์ที่วัดโคกงามซึ่งเป็นวัดที่จำพรรษาอยู่ขณะที่ท่านได้บวชเรียนมากว่า สี่สิบ ปีจนสำเร็จในเวลาเพียง สิบเอ็ด เดือน เป็นโบสถ์หลังแรกในชีวิตเมื่อสร้างโบสถ์สำเร็จก็ได้สร้างถาวรวัตถุให้กับวัดต่างๆอีกเป็นจำนวนมาก หลังจากลาสิกขาบทออกมาแล้วก็ยังคงช่วยเหลือสถานที่ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามในจังหวัดต่างๆสถานที่หน่วยงานราชการจนกระทั่งบูรณะศาลเจ้าพ่อนาคราชซึ่งเป็นศาลเจ้าที่บรรพบุรุษได้สร้างขึ้นจนเป็นศาลเจ้าที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้อาจารย์แห้วแห่งศาลเจ้าพ่อนาคราชตำบลจันเสนอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์พลังศรัทธามากล้นมีโครงการจัดสร้างพระยูไลขนาดหน้าตักกว้าง สิบเก้า เมตรอยู่บนอาคารปฏิบัติธรรมชั้นสามไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเมื่อสร้างแล้วเสร็จจะมีขนาดใหญ่กว่าพระยูไรบนยอดเขาวัดปวรินเสียอีกเมื่อถึงวันนั้นศาลเจ้าพ่อนาคราชจันเสนจะกลายเป็นสถานที่รวมศรัทธาที่มีพระยูไลที่ใหญ่ที่สุดในโลกงบประมาณการก่อสร้างกว่า แปดร้อย ล้านถึง เก้าร้อย ล้านอาจารย์แห้วจะอยู่ที่วังนาคราชสามวันคือวันพฤหัสบดีวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์มีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาพากันมาให้ตรวจดวงชะตาวันวันหนึ่งนับร้อยคนพันคนเงินที่ได้มาก็แบ่งสรรปันไปช่วยเหลือสังคมสร้างหอประชุมโรงเรียนสร้างถาวรวัตถุให้วัดสนับสนุนหน่วยงานราชการจัดกิจกรรมต่างๆในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้มีการสร้างศาลเจ้านาคราชหลังแรกและอีกหลายหลังตามมาอาทิตำหนักเจ้าแม่กวนอิมพันมือ อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระปิยมหาราชตำหนักเจ้าพ่อนาคราชอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบเอ็ด พรรษามหาราชอาคารโรงเจและคลินิกหมอขนาดเล็กอาคารสามชั้นเอาไว้สำหรับรักษาคนในชุมชนโดยจะเชิญอาจารย์หมอหรือแพทย์ที่เกษียณอาสามาช่วยงานเป็นสาธารณกุศล ในอนาคตอาจารย์แห้วมุ่งหวังตั้งใจที่จะก่อสร้างโรงพยาบาลขนาดกลางเพื่อช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากสงเคราะห์ผู้ยากไร้สร้างโรงเรียนสอนภาษาจีนกลางเพื่อให้เด็กได้มีโอกาสเปิดโลกทัศน์ให้โอกาสในการเรียนรู้เพิ่มเติมจากในห้องเรียนที่มีอยู่เพื่อรองรับการเปิดประตูประชาคมอาเซียนราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่ออาจารย์อาปานเดชพงศ์หัวเรือใหญ่โรงเรียนอนุบาลเด่นล่าและเด่นล่าอินเตอร์ถนนราชพฤกษ์นนทบุรีได้ซื้อที่ดินกว่าสิบไร่มอบให้อาจารย์แห้วเพื่อขยายพื้นที่สร้างศาลและมุ่งหมายที่จะสร้างวิหารประดิษฐานองค์พระยูไลองค์ใหญ่ที่สุดในโลกผ่านมาถึงวันนี้การก่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมสามชั้นเสร็จแล้วโดยบริเวณชั้นล่างสามารถรองรับประชาชนได้ประมาณ ห้าพัน คน ส่วนชั้นที่สองจะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเพื่อให้ผู้เลื่อมใสกราบไหว้ขอพรรวมทั้งเพื่อให้ศาลเจ้านาคราชเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงพุทธศิลป์จีนโบราณเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนและตำบลจันเสนตำบลใกล้เคียงโดยทุกวันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปีจะมีงานประจำปีศาลเจ้าพ่อนาคราชจันเสนจะเป็นวันที่เจ้าพ่อนาคราชมาประทับทรงผ่านร่างอาจารย์แห้วซึ่งในหนึ่งปีจะมีเพียงวันเดียวเท่านั้นจึงมีคนมากและเป็นพิเศษโดยเฉพาะชาวจีนปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นคือมีลูกศิษย์จากทุกสารทิศเดินทางมาร่วมงานเกือบหมื่นคนต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกาได้มีพิธีถวายอาลัยน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณได้ร่วมกันกล่าวปฏิญาณตนเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสำรวมจิตภาวนาระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาทีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณจากนั้นพิธีเทศมหาชาติสองธรรมาสน์เรื่องพระเวสสันดรชาดกและทำการแจกข้าวสารมหามงคลแก่พี่น้องชาวตำบลจันเสนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
อาจารย์ครับถ้าพูดอะไรหน่อยไหม
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านเจ้าสัวนะครับนะหรือกล้องไฮวิวนะครับนะอ่าซึ่งมีทั้งหลายอย่างนะครับนะอ่ากิจการแล้วก็ช่วยอุปถัมภ์นะครับนะอ่าทั้งศาลนคราชนะตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตรงนี้เป็นป่าเจ้าสัวมาตั้งแต่เป็นป่าอยู่แล้วก็หลายๆแล้วก็วัดเชิงท่าที่เห็นเป็นพระธาตุเมืองละโวนะครับแล้วก็หลายๆที่แล้วก็ตามเชียงรายเชียงใหม่เนาะเจ้าสัวไปนะเยอะนะครับนะหลายๆที่ครับนะเนี่ยเรียกว่าคนมีบุญนะครับแล้วก็อานิสงส์แล้วท่านที่มาวันนี้อาจารย์แห้วต้องขอขอบคุณทุกคนมาร่วมงานประจำปีศาสนาเปิดตาพระยุไรทำไมต้องเปิดตาก่อนก่อนสร้างพระใหญ่เพราะจะให้ท่านเนี่ยเอาตาเนี่ยมอง อะไรมองช่างให้ช่างนั้นไม่อันตรายบางคนไม่รู้นะไปเปิดตอนที่เสร็จแล้วไปเสร็จแล้วช่างถึงร่วงตึกถึงร้าวอะไรเงี้ยนี่จะเปิดก่อนเปิดให้ท่านดูนะโจรเจิญใครคิดไม่ดีแล้วใครมาทำบุญท่านจะได้เห็นเป็นลูกตาของท่านพระเนตรของท่านอันนี้เรื่องจริงครับนะแต่ถ้าถ้าเราไม่เปิดก็เอ๊ะทำไม่จบสักทีทำไม่เสร็จจริงเนี่ยเขาต้องมีวิชาวิชาของเทพสวรรค์ที่เขาลิขิตไว้นะครับนะเศรษฐีอยู่ตรงไหน มหาเศรษฐีอยู่ตรงไหน คนรวยมากๆอยู่ไหน นะนี่เจ๊จอยด้วยครับเจ๊จอยเจ๊จอย เจอเจอเจ้าสัวอีกบ่อยนะคนถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ตรงไหน นะโอ้ต้องขอขอบคุณเจ๊จอยนะครับนะครับนะอ่าบริษัทแอนวาแอนวา รุ่งเรืองนะครับนะเจ้าสัวเองด้วยนะครับนะต้องขอขอบคุณที่อุปถัมภ์ศาสนาราชนะครับนะจะเป็นน้ำเป็นเต็นท์และหลายอย่างนะครับนะต้องขอโมทนาบุญครับสวัสดีครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลก ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าว รายงาน